เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนโลก
เด็กยุคใหม่ต้องเรียนรู้วิชาแห่งอนาคต
True Click Life หลักสูตรคุณภาพเพื่อโรงเรียนเอกชน หลักสูตรเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เรียนรู้วิชาแห่งอนาคต สู่ความสำเร็จในโลกยุคใหม่ หลักสูตรสุดล้ำมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ หรือ Critical Thinking นำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมแห่งอนาคต เรียนรู้รอบด้านด้วยวิทยาการล้ำสมัย พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ทั้งการออกแบบเชิงวิศวกรรม การเขียนโปรแกรม และเทคโนโลยี AI สู่การเป็นพลเมืองโลกยุคดิจิทัล สื่อการสอนครบครันทันสมัย เรียนรู้และลงมือทำจริง พร้อมสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในทุกระดับชั้นเรียน
การเรียน Computing Science ของ TrueClickLife นะคะ ก็ได้ทักษะในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาค่ะ แล้วก็รวมถึงความสร้างสรรค์ด้วยค่ะ ได้ทดลองทำจริง ๆ ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียว
พอผมได้เรียนหลักสูตรของ True Click แล้วนะครับ ก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างจินตนาการของผมด้วยครับ
Well, this learning system from TrueClickLife, it helps me with my imagination and my critical thinking, and it will help me a lot to get me into university.
โรงเรียนเอกชนที่สนใจเข้าร่วมหลักสูตร ติดต่อ 089 116 0239 หรือ trueclicklife.com